รายงานผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มทรล้านนาเชียงใหม่ ลำปาง ตาก ร่วมพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์อภิสิทธิ์พึ่งพร ผู้อำนวยการโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เยี่ยมชมโรงผลิตไฟฟ้าระบบพลังงานผสมจากน้ำและแสงอาทิตย์ ภายในศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านเลอะกรา ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ มทรล้านนาร่วมกับธนาคารออมสิน ลงพื้นที่จัดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ พัฒนาผลิตภัณฑ์หัตถกรรมผ้าทอกะเหรี่ยง ผู้พิการทางสายตาตามภูมิสังคม ในพื้นที่พระราชดำริ อำเภออมก๋อย นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ มทรล้านนา ร่วมการแข่งขันรายการ Mobile Robotics Skill Challenge Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้ปฏิบัติหน้าที่อธิการบดี นำบุคลากร มทรล้านนา ร่วมพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัย เนื่องในเทศกาลสงกรานต์
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นักศึกษาหลักสูตรสถาปัตยกรรม คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ มทรล้านนา ชนะเลิศการประกวดออกแบบสถานที่ทำงานภายในบ้าน Work from Home สร้างที่ทำงานภายในบ้านให้น่าอยู่ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มทรล้านนา จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรสายวิชาการ สาขาสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ นักศึกษาสาขาวิชาช่างยนต์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทรล้านนา ปฏิบัติการซ่อมบำรุงเครื่องเป่าลม สนับสนุนภารกิจควบคุมไฟป่า อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย มทรล้านนาร่วมนำเสนอข้อมูลการดำเนินการของมหาวิทยาลัยต่อที่ประชุมโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ มทรล้านนาตาก เตรียมพร้อมจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม เพื่อใช้รองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่อาการไม่รุนแรง รวมถึงดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีอาการคงที่ มทรล้านนาพิษณุโลกร่วมงานพิธีเปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มทรล้านนาพิษณุโลกรับหน้าที่ศูนย์สอบ วีเน็ต กำกับ แปด สนาม นักศึกษาหลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มทรล้านนาน่าน คว้ารางวัลที่ สาม การแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ ยี่สิบสาม เอ็น เอส ซี สองพันยี่สิบเอ็ด หมวดโปรแกรมปัญญาประดิษฐ์ ทีมยุวชนอาสามทรล้านนาน่าน ลงพื้นที่สร้างบ่อเพาะเลี้ยงปลานิลแบบหมุนเวียน ณ บ้านเจดีย์ ตำบลเชียงกลาง จังหวัดน่าน คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทรล้านนาเชียงราย สร้างความร่วมมือทางวิชาการกับโรงเรียนสันติคีรีวิทยาคม และวิทยาลัยการอาชีพฝาง มุ่งเน้นร่วมกันพัฒนาหลักสูตรให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทรล้านนาลำปาง ส่งมอบเครื่องแกะเปลือกและกระเทาะเมล็ดข้าวโพด ผลงานของนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ แก่กลุ่มเกษตรกรบ้านสวนดอกคำ อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง มทรล้านนาเชียงราย จัดแสดงผลงานวิจัยการสร้างคุณค่า ผ้าทอร่วมสมัยหัวใจพลับพลา พัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าทอเชิงสร้างสรรค์เพื่อตลาดร่วมสมัย